ตลาดปิดแล้ว รอคลองแสนแสบเล่นต่อ อันนี้มาทันหน่อยหนึ่ง เงาะโลหนึ่ง มังคุด 1 โล แจ่วบอง ของนี่พอดีประมาณ 5 โล แมสเซนเจอร์บ่ เขื่อนกั้นน้ำ ฝั่งนั้นแตกเลยว่ะ มันหลายๆ ยังเหลือแต่ฝั่งนี้ กันขยะ พวกเก็บขวดมาเก็บอยู่นี่ ดีกันเด้ เก็บขวดเก็บมา ในฝั่งนั้นมันขาด มันไหลผ่านได้เลย ไม้มันขาด มันแตก มันเบิด รถไฟสายสีชมพู ธนบุรี ห้องเช่า ตึกให้เช่า ตอนนั้นก็ให้เช่ากัน ป้ายเช่าคือออกคน เช่าเบิดบ่หรือจั่งใด เอาออก นี่ก็ โอ้ สูงแฮงว่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ชั้น สองตึกติดกัน มีขัวต่อ ย่างหากันได้ โอ้ ผมไปแล้ว กระแตหนึ่ง หาสี่ห้าโต ได้ลงมาแล้ว ไปไส นี่ นี่ เอาก่อน เอาหัวนี่ มันสี่ห้าโตเลยเด้ พร้อมกัน นี่ นี่ มีดอนสองโต สีแดงบ่นะ ไปคู่กันเมื่อกี้ มันไล่กินหยังเด้ แถวนี้สิเป็นหม้องคนแล่นออกกำลังกายซุมื้อ ยามมื้อแลงอย่างเดียว ยามเช้าก็บ่ค่อยมี มีน้อยเดียว น้อยแรง ยามมื้อแลงสิหลายแรง บันญากาศมันดีสมควรนะ ต้นไฮยอง ปลาหลายนั้นมากินหมาก หมากไฮมันหล่นลง ไฮมีหมากไหม หมากน้อย ปลาอยู่นี่หลาย มันมาหากินหมากไฮ ปลาใหญ่ หินบอน ปลานิลหลายแฮง เป็นแผ่นเนี่ยมันขึ้น ฝนตกจั่งซี้แฮ่งขึ้นหลาย หากโตใหญ่แฮง ส่ำเนี่ย ปลาสูงสุด 3 นิ้วนี่หลายแฮง ส่ำ 3 นิ้ว เอ้า มื้อนี้คือบ่แล่น ฮะ ทำไมไม่วิ่ง
ซื้ออะไรมา โอ้โห ของกินเพียบเลยว่ะ
บำรุงเด้
ไปกินบ้างดีกว่า
สเต็ปปูรู
ไปกินด้วย
ไป นี่เป็นท่าเฮือ ท่าเฮือของอันนี้ เอิ้นท่าเฮือของหยัง นั่งได้สูงสุด 20 คน นั่งหลายบ่ได้ เขามีกฎหมายกำหนด แต่ว่าที่จริงนั่ง 40 ได้ คันเป็นบ้านเฮานี่เหมาจนแบบ อัดจนแบบแหย่เลยนะ แหย่เข้าบ่ได้นะ จั่งได้เซา อัดจนแบบเข้าบ่ได้จั่งเซา บ้านเฮาเกินไป ของเขาเผื่อเด้ เผื่อหลายอย่าง เผื่อสะดวกสบาย สมมุติว่ามันล่มมันหยัง เขาให้ใส่ชูชีพเบิด ผู้ใดบ่ใส่ก็ไล่ลง บ่ให้ขี่หยังนี่นะ เขามีความแบบความปลอดภัยหลายสูง บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาใส่เขาจน โอ้ เต็มแล้วบ่ เต็มแล้ว เดี๋ยวก็หาได้เซา บ่เต็มก็บ่ได้เซา เสียงรถไฟ โฮงเฮียนนะ โฮงเฮียน นั่นเลย นี่เฮือนมา เขามาถาก เตรียมจอดฟัง นอนในเฮือเบอร์ 9 มานานเฮือสองคน โอ้ 40 คนเลยดิ 40 ที่นั่ง มีหม่องนั่งเป็นโต๊ะเป็นหยังอย่างดีได้ นั่งคู่กัน เสื้อชูชีพสีส้มทางหลัง ตีท้ายครับ เป็นแบบว่ากรุงเทพผสมความเจริญ ผสมความสวยงามก็แม่นเนาะ บางหม้องบ่มีเด้ต้นไม้ อันนี้มี มีดอกคูนดอกจานพร้อมเด้ มีจักจั่น กกไผ่ กกหยัง ออกหาหน่อไม้ได้ มีหม้องหนึ่งหาหน่อไม้ได้ข้างๆ นี่ หม้องมีที่ว่ามีหางยูงแดงๆ เห็นบ่ แนมมาเห็น เออ นี่ล่ะ แดงๆ ไปเห็นนะ ข้างร้านอาหารนะ มันสิเป็นแบบ เป็นไฮ่นา ไฮ่หยังอย่างดีเด้หม้อง โรงเรียนงามแฮง ต้นคูน แม่นต้นคูน แต่คนเห็นคนยิงหลาย พวกพม่าหยังเขาก็บ่ยิงบ่ค่อยหลายคือเก่า แต่ว่าก็พ้อประจำอยู่ซุมื้ออยู่ 10 โตนี่ถือว่าพ้อย่างไปย่างมานำ บ่ย้านคนอีก มันสิกินหมากคูนสิเป็นอาหารมันเด้ กินเบิดพวก บ่คนเฮ็ดความสะอาดซุมื้อ เก็บใส่ถังขยะ มันว่าอันนั้นสิเอาไว้ให้มันกิน ถิ่มใส่คลองมันนี่ก็ได้เด้ ให้มันกิน ไว้ให้พวกกระแตบ่ กระจอนบ่กิน เป็นอาหารมันเด้ ทางท่าเรือไปได้เด้นี่ เส้นทางเอาไปไสได้แน่ ได้แน่ คลองบางชัน คลองแสนแสบ นี่ ตัวนี้มันรถไฟสายสีชมพู ทางรถไฟตัวนี้ นี่ ลงมารถไฟฟ้า นี่ท่าเรือพวกที่มันเป็นเส้นเป็นเส้นยาวๆ แล้วสิให้เบิ่งเต็มๆ นะ ไปขยายเบิ่งเอา แคปภาพมาขยายเบิ่งเอา นี่ ไปใช้ได้แน่ ปึ๊บ หนังสือใหญ่เต็ม อ่านนี่ก็ได้ มีนบุรีเมืองปลา นี่แหละปลาก็ได้ หลายแห่งอยู่ในคลองนี่ล่ะ ที่สุดเลยล่ะ ปลาหลายอยู่นี่ บ่ทันผ่านเนาะ บางคนก็ว่า <coughs> อยากให้แจกแซวกันนี่นะ มีต้องแจกกัน มีคนติดตามยังเบิ่งหลาย เพราะ โอ้ มันต้องผ่านกันเนาะ แจกก่อนจั่งมันจั่งสิผ่านไว เพราะว่าก็แม่นอยู่ คันมันแบบมีอยู่จั่งซั้น อันนี้เราบ่มี จั่งว่าเฮ็ด อยากเฮ็ดอยากหานะ อยากหาในทางนี้ก็ย้อนมันบ่มี ก็เลยอยากมาหาช่องทางนี้ ลองเบิ่งว่าบ่น่ะก็อย่าเขาหั้นแหละ อยู่เบิ่งติดตามให้อย่าเขา เฮามีแล้ว เออ เฮาก็สิซอย แต่ว่าก็สิแจกไปทางผู้ทุกข์ยากพู้นน่ะหลายกว่า ຜູ້ທຸກຍາກກັບ ສ່ວນຫຼາຍມັນຊິເນັ້ນໄປທາງຜູ້ທຸກຍາກເຂົາ ຊ່ອຍເຫຼືອ ຊ່ອຍເຂົາສ້າງອາຊີບ. ນີ້ຄືຊິໂປຣແກຣມໃໝ່ ປາເດີ ຫຼາຍແຮງ ລົງມາ ຫຼາຍ ເປັນແຜ່ນເດີ. ອຸ້ຍ ປາ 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 ປານະ ປານິນ ຫຼາຍຈົນເປັນປານິນ. ວ່າຊິຮອດຫໍກໍເຫິງເຕີບຢູ່ ຄ່ອຍຍ່າງນີ້ ເບິ່ງບັນຍາກາດໄປນຳ ບັນຍາກາດມັນດີ. ມີໝ່ອງນັ່ງໝ່ອງເຊົາເລີຍແທ້ ມາເບິ່ງກະແຕ. ມີໄມ້ ມີປວກ ມີໂກນບໍ່ໄດ້ແຖວນັ້ນມັກ. ກະແຕມັນມັກກິນ. ປາຫຼາຍ ປາ ປາ
ປາ.
อ่ะ
โชคไม่เหนื่อยเหรอ วิ่งทุกวันน่ะ เหนื่อยมันต้องวิ่ง
ມັນໄດ້ຊິຖ່າຍເບິ່ງ ໄປລະ. ບໍ່ໄປເດ້ ຍາມເພິ່ນບໍ່ຢາກໄປ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄປເດ້. ຍາມມັນຢາກໄປ ບໍ່ຫາແຕ່ຕີງມັນກໍໄປ. ແຕ່ນີ້ຂຸ່ນເວີຍ ຂຸ່ນຄັກ ປາຢູ່ນີ້ຂຸ່ນຄັກ. ຕີງບໍ່ໄປສ່ຳໜຶ່ງ ໄປນະ ໂອ້ໂຫ ໂຮງຮຽນແທ້ໆ ນີ້ມີແຕ່ສາວໂຮງຮຽນນະ ເມືອບໍ່ໄດ້ແຕ່ເຫິງນະ ເພາະວ່າເລີກແຕ່ 5 ໂມງ ຍັງ 5 ໂມງແຕ່ລະ 5 ເຄິ່ງ 30 40 ຕົກຈາກຊິໄດ້ 6 ໂມງແລ້ວ ຕັດເບິ່ງກ່ອນ 37 ນາທີ.